หมุน
หมุน
จิโน่ชอบไหมหมุน เฮ้ย จะลงยูทูบพูดอย่างนี้ ชิโน่ครับ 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 มีเด็ก
ไม่ หมุน
มีเด็กตื่นเต้น
เออหนึ่ง
รีวิวหน่อยค่ะ รีวิวหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ นี่คือเส้นนะคะ
เส้นค่ะ
หรือคนทำนะคะ
ไปไปก่อน เออนั่ง
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ อย่าขึ้นไปลงมาเลย ลงมาเลยไอ้อ้วน
จะกัดให้มันขาดทำไมหรอ ไม่อยากจุบปาก
รังเกียจเจ็บ อร่อยไหม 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 มา มา มาร้านอาหารญี่ปุ่นสั่งข้าวไข่เจียวครับ
เอ๊ะรถไฟแล้วรถไฟบึนบึน
เอาข้าวไข่เจียว เอาข้าวไข่เจียวครับ
รถไฟรถไฟแล้วก็ รถไฟ อ่า
สวัสดีครับก่อน
นี่นี่
สวัสดีครับก่อน
นี่
สวัสดีครับก่อน
อืม
เมื่อเก้าอี้มันเล็กเกินไปสำหรับคน big fat ass
ไฟไฟดี
อ้วน อ้วน
อ้วน
อ้วน
อ้วนอ้วน
อร่อยไหม โอ้โหฟูอย่างนี้เลยเหรอ
ตรงนี้เลยน่ากินมากเลย
ตัวเบลเลอร์เลย
ใหญ่มากเลย
มันเป็นสายพันธุ์กุ้ง ข้าวเหนียวแม่งแข็งแรงจัด อร่อยไหม
ร้อยไหม
มีไก่ย่าง
เราจะลง
แต่อย่าไปใกล้ย่า
อันตราย
ไปใกล้
ว่ามันเคยเหยียบคนตายอยู่ลง
ตายตอนตายห้าโมง
โนเรียกดิช้าง
เนี่ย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 น่าคุณนี่เห็นป่ะลูก เห็นไหม
ผูกนี่หว่าจ้า
นี่เข้าไปเด็ก
เฮ้ยช้างมีลูก
เห็นช้างขี้ทำไมนะพ่อ
ลี่เข้าไปแดก
ปิดก่อนปิดก่อนเดือดร้อนอุ้ยจิโน่ดูช้างอาบน้ำดิดูน่ะ
เดี๋ยวมันตื่นเต้นแล้วมันหน้าร้อนด้วย
มันอาบน้ำเห็นไหมดูตรงนี้บนรถพอแล้วลงไปเหม็น
ใครตื่นเต้น
เห็นเนี่ยพอ
ใครตื่นเต้นย่าเหรอ
อันตราย
ใครตื่นเต้นย่าเหรอ
จะอาบน้
ไม่ตอบ
ทีนี่เห็นไหมคะ
ำเห็น
เห็นไหมลูกเห็นไหม
เห็นไหมคะ
ข้าวโพดกองกันเลยทึกๆเลย
เออเห็นเห็นไหมฮะชอบไหมลูกชอบไหมชอบป่ะ
ชอบ
ชอบอ่ะ
เหมือนใคร
ชาข้างกล้วย
เหมือนใคร ช้างเหมือนใคร
ช้างเหมือนใคร
เหมือนพี่ยา
ใจมากเลย
ที่นี่
ช้างเกาไข่ตัวเองใหญ่เลยดูดิลูกช้าง
เอาไปดูไปดูช้าง
ลูกช้างนอนเกาไข่เลยดูดิ น่าเห็นนะเห็นลูกช้างนอนเกาไข่อยู่ไหมชิโน่
เนาะถ่ายรูปเลย
ตัวนี้ใส่
ถ่ายช้างเหรอ
เสื้อขาว
จะไม่ช้างเปล่าวะ
ที่นี่เห็นลูกช้างไหม
เห็น นี่มันเนี่ยมันคือ เฮ้ย นี่คืออะไรอ่ะ
ไหน
นี่คือ
อันนั้นน่ะเหรอ
ใครเห็นโน่นึกว่า
อันนั้นน่ะเหรอ
ขี้ฝุ่น
ขี้ช้างไง
ที่ช้าง
อืมเคยเห็นขี้ช้างไหม
ตัวอะไรนะ
ไม่เห็น
อ่ะไม่เคยไหม ว่ายทีหนึ่ง
ตัวอะไรลูก
ว่ายทีหนึ่ง
ไปละเหม็นพอละ
โอ้พี่กระโดด
เดี๋ยวเวลาย่าลงก็นั่งกับพี่จี้นะ พี่ก็ได้มีเพื่อนคุย
แม่ไปไหน
ลงไปวัดเปล่า
เช่นไร แม้ไม่ต้องบอกก็พอที่จะเข้าใจ ในแววตาของเธอมันบอกอย่างนั้น ได้แต่เฝ้าดูก็เพราะว่าอยากรู้ว่าเธอ อยู่ไหน อยากจะเข้าไปอยากบอกว่าใจฉันเพลอ คิดถึงเธอ
นี่นะคะ โกโก้ที่ถูกต้อง โกโก้ที่แบบเอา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 
ตกใจ
ทำเหตุการณ์
สั่งอาหารกันยัง สั่งอาหารจ้ะ
คือยูนกลับมาถึงสองทุ่ม
เออน่าดูเนอะตอนใหม่
ง่วง พอทุ่มก็หลับเลยค่ะ
ตอนใหม่ที่ไปดูกันไหมเข้ายังวะ